โอนเงินไร่ละพันก็ครบแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึง สอง ธันวาคม หกหก ที่ผ่านมา โดยการสนับสนุนในอัตราไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือว่า สองหมื่น บาท สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบที่ผ่านมา ขอให้เข้าไปตรวจสอบเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ดังนี้ ช่องทางที่หนึ่ง ทำผ่านระบบ e-form หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h และล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็ไปที่เมนูตรวจสอบขวามือบนบนหน้าจอ กรอกเลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็เลือกตรวจสอบ ระบบก็จะแสดงสถานะโครงการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องทางที่สอง ทำผ่านแอป FarmBook เวอร์ชัน หกแปดจุดศูนย์จุดเก้า บนมือถือ Android โดยการเข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่าน เลือกที่เมนูติดตามสิทธิ์ เลือกที่เมนูโครงการมาตรการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลือกพัฒนาคุณภาพข้าว ระบบก็จะแสดงข้อมูลสถานะขึ้นมา ใช้ได้ก็เฉพาะมือถือ Android เท่านั้น เช็คสถานะแล้วหากขึ้นข้อมูลแล้ว เท่ากับว่ารอรับเงินกันได้เลย หากขึ้นสถานะรอดำเนินการ เท่ากับว่ายังไม่ได้รับเงินในรอบนี้ การจ่ายเงินรอบล่าสุดที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ซึ่งรอบต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะโอนพร้อมกันทั่วประเทศ หากใครยังไม่ได้รับเงินในรอบนี้ ยังคงต้องรอรับเงินได้ในรอบทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน ระหว่างนี้ก็ขอให้เช็คสถานะกันไปก่อน เพราะว่าเกษตรกรหลายคนก็มีการปรับเปลี่ยนสถานะกันบ้างแล้ว